สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาชมน้องๆปอมที่ฟาร์มนะครับที่พร้อมย้ายบ้านใช้คำว่าพร้อมย้ายบ้านเลยนะเซตนี้ขอนำเสนอเป็นน้องสีส้มก่อนแต่ว่าจริงๆแล้วเรามีสีขาวสีแบล็คแทนนะครับช่วงนี้ให้ได้ชมกันเหมือนกันนะสีครีมนะครับผมแต่บอกเลยว่าส้มส้มของเราตอนนี้คือจะเป็นโทนส้มอ่อนนะครับผมออก creamy creamy แบบนี้น่ารักมากเห็นไหมนี่ อันนี้สวยเลยเป็น creamy creamy ส้มอ่อนๆนะครับอย่างวัยเด็กๆเวลาดูแลขนเนี่ยบอกเลยนะครับว่าหวีซี่สแตนเลสเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะครับสำหรับวัยนี้นะต้องมีนะ คนนี้เป็นน้องผู้ชายนะครับ เวลาดูแลขนก็จะฉีดสเปรย์ปึ๊บใครได้สเปรย์ไปนะครับใครที่ซื้อสเปรย์พอยตันของเราไปเนี่ยได้ไปครั้งแรกนะครับต้องกดตรงนี้ก่อนนะเพื่อเปิดนะครับ เห็นไหมต้องกดตรงนี้ก่อนเพื่อเปิดชึบอ่านี่ คือมันจะดังแกรกแบบนี้แล้วถึงจะฉีดได้นะบางท่านเอาไปแล้วยังไม่ได้เปิดตัวล็อกก็ฉีดไม่ได้นะครับนี่เห็นไหมฉีดสเปรย์ลงไปแบบนี้เลย แล้วก็ลูบครับนับหนึ่งถึงสิบกลิ่นหอม หอมฟุ้ง แล้วเราก็หวีแบบนี้สำหรับน้องคนแรกนะครับนี่สีครีมครีมครีมส้มอ่อนนะครับ น่ารักมากบูบี้มากเลยเดี๋ยวขอขึ้นเลขไมโครชิปให้น้องก่อนเลขหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดนะครับหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดคนนี้เป็นน้องผู้ชายนะครับหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดเป็นเด็กผู้ชายเดี๋ยวจะให้ดูตอนน้องเล่นคนเดียวในตู้บ้างดีกว่าเนาะจะได้เห็นชัดๆเบื้องต้นดูหน้าโหแบนมาก แบนหล่อสวยเลยกลมมากเห็นไหมครับทรงหุ่น สั้นป๊อกเลย จ๊ะกือเวลาเราเลี้ยงน้องปอมนะครับไว้ขนประมาณนี้อย่าไปตัดสั้นตัดทรงมนทรงกลมนะครับอันนั้นไม่ได้นะเห็นไหม นี่เห็นไหมครับตัวแค่นี้เอง ถ้าชอบโทนอ่อนแนะนำคนนี้อันนี้หล่อเลยถ้าชอบสีอ่อนๆนะครับจำเลขไมโครชิปไว้แล้วถามเพิ่มเติมได้ คนนี้เป็นน้องผู้ชายเหมือนกันนะครับเป็นส้มอ่อนๆนะครับ หลายคนก็จะบอกว่าเป็นเทาๆตอนเด็กนะครับ อย่างน้องคนนี้นะครับเป็นน้องผู้ชายเหมือนกันเดี๋ยวดูเลขไมโครชิปหนึ่งศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะครับเลขไมโครชิปห้าตัวท้ายนะ อ่าฉีดสเปรย์ให้น้องหน่อย ปึ๊บ <laughs> หนีไปเลยถ้าชอบน้องที่โตขึ้นมาแล้วมีวงปากขาวๆแบบนี้แก้มขาวหัวส้มอันนี้แนะนำเลยแนะนำน้องคนนี้นะครับ แนะนำคนนี้ได้เลยสีเทาๆเนี่ยเดี๋ยวจะเฟดอ่อนออกครีมไปเลยนะครับแล้วน้องก็จะมีวงปากสีขาวๆสวยมาก ว้าบ เด็กชายเด็กชายน่ารักอยากมาชมน้องๆก็ลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งซอยสี่สิบหกนะคะเดี๋ยวให้เดินให้ดูหน่อยให้เดินให้ดูหน่อย นี่ถ้ามาเลือกน้องที่นี่ก็จะได้อยู่ในห้องที่เป็นบรรยากาศแบบนี้เลยนะครับ วันวัน ป๊าป๊ามาเร็วมาเร็วมาเร็วนี่จะได้ฟูๆแบบนี้ ฟูๆแบบนี้เลยครับฟูๆแบบนี้เลยครับ กระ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 เอ๊ะงงงงน้องงงปากอ้วนอูมปากบวมมากสวยเลยอ่ะ อกก็เป็นอ่อนๆสีขาวๆนะครับคือถ้าชอบแบบสไตล์สีไม่เข้มอันเนี้ยแนะนำโทนเข้มโทนแดงสีส้มวงปากจะเป็นขาวๆแต่น้องจะเป็นส้มแบบด้านหลัง นะครับส้มแบบคุณพ่อด้านหลังเลยนะครับ น้องก็จะเป็นส้มๆแบบคุณพ่อสีสีออกโทนส้มเหมือนคุณพ่อด้านหลัง นะครับอาฉีดสเปรย์สเปรย์พอยตันนี่ขาดไม่ได้เลยตั้งแต่วัยสองเดือนนะครับฉีดด้านหลังแบบนี้แล้วก็ลูบใช้คู่กันกับหวีซี่สแตนเลสคือจบจริงๆนะครับหวีแบบนี้คนนี้อาจจะมีติดดำๆตรงสันจมูกนิดนึงอยู่นะครับ นี่ ติดไฮไลท์ดำนิดหน่อย ตัวเป็นสีส้มนะครับเด็กอ้วนคนนี้เป็นลูกชายนะครับคนนี้จะได้ไมโครชิปไปยัง คนนี้ยังไม่บอกเลขไมโครชิปอ่าเลขไมโครชิปนะครับน้องผู้ชายหนึ่งศูนย์เก้าเก้าแปดนะครับหนึ่งศูนย์เก้าเก้าแปดคนนี้เป็นน้องผู้ชายเห็นไหม มาที่นี่เราก็จะมีสอนการเลี้ยงนะครับว่าจะต้องเตรียมยังไงบ้างระวังเรื่องอะไรการรับประกันของที่นี่ก็มีสามสิบวันมีสองปีนะครับมีการรับประกันยาวนานถึงสองปีเลยเพราะฉะนั้นรับน้องจากที่นี่ก็ไม่ต้องกังวลนะครับอีกแม้กระทั่งในเรื่องของการทำวัคซีนก็ยังมีโรงพยาบาลที่คอย support บางท่านได้ฟรีห้าปีเลยก็มีนะครับทำวัคซีนฟรีได้ถึงห้าปีซึ่งวัคซีนจะได้หนึ่งปีสามปีหรือห้าปีเนี่ยขึ้นอยู่กับนะครับผม rate ค่าตัวของน้องๆเดี๋ยวจะอธิบาย detail เมื่อวันที่มารับนะครับผมอ่าคนต่อไปคนต่อไปหู ถ้าชอบส้มแล้วมีอกขาวชัดเจนแบบนี้นะครับคนนี้เป็นลูกสาวซะด้วยใช้หวีซี่สแตนเลสเนี่ยจะตีขนได้ดีมากๆรับน้องผู้หญิงจากที่ฟาร์มของเราไปนะครับสามารถนำกลับมาผสมกับพ่อพันธุ์ที่ฟาร์มของเราได้นะครับก็จะได้ลดค่าผสมลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับนี่คือลูกสาวออกตัวช้าหน่อยออกตัวช้าหน่อยก็ดี เธอก็ก็เห็นไหมครับยืนทรงสวยหัวหางชนเป๊ะแบบนี้เลยนี่ เด็กฟู โอ้ ขนแบบนี้ก็ต้องสเปรย์ก่อน เช็ควิธีการใช้นะครับฉีดลูบปื้อไปทุกส่วนของร่างกายฉีดลูบลูบนับหนึ่งถึงสิบนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับคนนี้ฟูมากเป็นน้องผู้ชายนะครับสีส้มอ่อนๆวงปากเป็นสีขาวนะครับวงปากเป็นสีขาวสีส้มอ่อนๆแบบนี้ฟูสุดในในทีมนี้เลยถ้าชอบแบบฟูฟูขนพองๆนะครับหนึ่งศูนย์เก้าแปดเก้านะครับหนึ่งศูนย์เก้าแปดเก้านะสิ่งที่ยังจะคงอยู่นะครับวงปากขาวๆเนี่ยจะเหมือน teddy bear เหมือนหมีอ่ะให้ดูตอนโตแบบว่าวงปากขาวแบบไหนเขาจะมีความขาวจริงๆขาวมากกว่าคนนี้อีกนะ ขาวมากกว่าคนนี้อีกเนี่ยวงปากขาวๆรอบๆตรงนี้เราแก้มจะอูมขึ้นมามาก แก้มน้องจะอูมบวมขึ้นมาแบบเยอะเลยเห็นไหมครับนี่ วงปากขาวๆตรงนี้แล้วหัวเป็นสีส้มอกเป็นสีอ่อนนี่ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ครับลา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  ขี้เล่นแสนซน ขี้เล่นแสนซนขี้เล่นแสนซนเห็นไหมครับน่ารักไหม นี่อันนี้น้องผู้ชายเหมือนกันเด็กฟู คนนี้อ่าอันนี้ค่าตัวไหมแบบค่าตัวน่ารักนะลูกสาวลูกสาว คนนี้ลูกสาวครับหนึ่งศูนย์เก้าแปดหนึ่งนะครับคนนี้เป็นลูกสาวนะครับขอฉีดขน หนึ่งศูนย์เก้าแปดหนึ่งคนนี้พาราน่ารักไหม คนนี้ก็เป็นส้มอกอ่อนๆเหมือนกันนะครับเป็นลูกสาวนะครับสีตรงนี้ก็จะอ่อนลงเป็นออกขาวๆครีมครีมหัวเป็นสีส้ม คนนี้ผู้หญิงคนถัดมาเลขเกรดเลี้ยงเล่นนะครับหนึ่งศูนย์เก้าแปดห้า หนึ่งศูนย์เก้าแปดห้านะครับใครที่แบบว่าอุ้ยมีงบประมาณจำกัดแต่อยากเลี้ยงน้องปอมนะครับที่เป็นสายเลือดปอมแท้ก็แนะนำคนนี้แล้วเป็นตัวเมียด้วยเดี๋ยวทักไปสอบถามพาราหลังบ้านโดยแจ้งเลขไมโครชิปนะครับเมื่อสักครู่ขึ้นเลขไมโครชิปให้เรียบร้อยนะครับก็สามารถไปสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับลูกสาว นี่ หน้าเหมือนหนูน้อยเห็นได้ฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้ค่ะเร็ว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 เนี่ยนี้เนี่ยนี้เนี่ยนี้ สีน้องก็จะเป็นส้ม sable หน่อยนะครับส้มมีแซมดำสีมันคล้ายๆสี wolf สีหมาป่าเหมือนกันนะสี wolf สีหมาป่ากระโดดดิ้งดึงเกรดเลี้ยงเล่นพาราเบาๆน่ารักแน่นอนครับผมทักมาได้อันนี้เป็นน้องผู้หญิงนะครับต่อมาเรามาดูหน้าอันนี้เป็นอะไร introvert นั่งเหงาอยู่คนเดียว introvert พี่ต้นมาดูหน้าน้องสินั่งเหงา introvert อ๋อ introvert introvert ง่วงต่อมาเรามาดูลูกสาวที่แบบขนแน่นๆอ่ะทุกคนครับดูเกรดเลี้ยงเล่นกับเกรดที่เป็นอันนี้นะ เห็นเกรดเลี้ยงเล่นกับเกรดโชว์ไหมครับเนี่ยเลี้ยงเล่นเล่นขนก็จะประมาณนี้หน้าประมาณนี้แต่พอเป็นเกรดโชว์แล้วอ่ะเขาจะดูมีความหมีนี่คือตัวเมียนะครับผมอ่ะ เรามาดูน้องผู้หญิงที่เป็นเกรดโชว์กันบ้างสีส้ม หนึ่งศูนย์เก้าแปดหกนี่คือเลขไมโครชิปน้องนะครับ หนึ่งศูนย์เก้าแปดหกเป็นลูกสาวนะครับเป็นสีส้มสีส้มได้เหมือนฝั่งนู้นเลย สีส้มได้เหมือนฝั่งนู้นเลยนะครับสีส้มได้เหมือนฝั่งนู้นเลยนี่แน่นสวยกลมหมีได้แบบนี้อันนี้คือฟอร์มเกรดโชว์ก็จะสวยขึ้นมาหน่อยเป็นผู้หญิง เป็นลูกสาวนะครับ เป็นลูกสาวสีออกโทนส้มเลยนะครับเขาจะเปลี่ยนสีนะใช่ไหมคะลูกใช่ไหมคะดิกดิกดิก เออออกตัวอยู่กำลังยืนงงแล้วไหล่ทรงหุ่นคือดีมากเขาจะทรงสั้นกระชับเห็นไหมครับนี่ดูฝ่ามือนะ เขาจะมีความสั้นความกระชับนี่ของหุ่น นะครับละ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  ละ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 เห็นไหมครับหุ่นทรงเป๊ะสั้นกระชับปั๊วปะมาก ฝั่งนี้ค่ะ เอ๊ะฝั่งนี้ค่ะแล้วการเดินก้าวขาคือแบบก้าวขาเตะเหมือนฟอร์มประกวดเลยเห็นไหมอืม ก้าวขาฟอร์มเหมือนเกรดประกวดฟรับฟรับนี่ movement ดีนะ นี่คือผู้หญิงนะครับนี่คือผู้หญิง ต่อมาคนนี้ครับโอ้โหเซตนี้ผู้หญิงนี่บ้านนี้ฝั่งนี้เป็นผู้หญิงค่ะ ฝั่งนี้เป็นผู้หญิงเอ้ยคนนี้โชว์ไปหรือยังนะ คล้ายๆน้องคนนั้นเหมือนกันที่มีอกขาว หนึ่งศ ศูนย์เก้าเก้าสาม นะครับ หนึ่งศูนย์เก้าเก้าสามเป็นน้องผู้หญิงอ่ะฉีดสเปรย์ก่อน เพื่อความสวยงามของเส้นขนสเปรย์พอยตันฉีดก่อนหวีได้ทุกครั้งนะครับตอนขนแห้งๆเลยบ้านไหนที่มีความเกลียดการหวีนะครับผมไม่ยอมให้หวีมาใช้หวีและสเปรย์ของ heropom คุณจบแน่นอน นะครับใช้ดีมากลื่น หวีง่ายน้ำหนักเบาหวีตัวหวีน้ำหนักแค่ครึ่งขีดเองนะครับเลขไมโครชิปแจ้งไปแล้วเนาะคนสวยอันนี้ก็จะเป็นฟอร์มเกรดโชว์เหมือนกันนะครับขนก็จะแน่นๆเดี๋ยวเรามาดูซิ มาดูฝั่งนี้หน่อยอ่าสีจะเปลี่ยนเป็นเหมือนสีส้มฝั่งนั้นนะครับเป็นลูกสาวอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่า ถ้ารับลูกๆจากที่ฟาร์ม heropom ที่เป็นตัวเมียเนี่ยเวลามาผสมกับพ่อพันธุ์ก็จะได้ลดค่าผสมลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ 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 ค่ะกิเล่นแสนซนกิเล่นแสนซนกิเล่นแสนซนอันนั้นนั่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 น อันนั้นนั่นนั่น เห็นไหมครับเวลามาเลือกน้องๆที่เนี่ยก็จะได้เห็นความน่ารักเห็นความซุกซนได้ทุกมิติทุกมุมเลยนะทุกคนนะคนสุดท้าย introvert ง่วงนอนแล้วครับเป็นลูกชายครับผมลูกชายโอ้โหหมีอ้วนตุ๊บเลยอ่ะมีแสกขาวตรงกลางด้วยอย่างนี้จะมีจนโตนะครับ แสกขาวจะมีจนโตอาฉีดสเปรย์ ฉีดสเปรย์เพิ่มความหอมความ volume ให้ลูกหน่อยโตเต็มที่นะครับน้องๆในเซตนี้ก็จะ สองถึงสาม โลบางบางคนก็จะอ้วนหน่อยก็มีนะถ้าเลี้ยงให้อ้วนนะครับน้ำหนักขึ้นกับการเลี้ยงดูนะแล้วดูวงปากสีขาวน่ารักมาก หูสั้นๆกระดุกกระดิกแบบนี้เลย หูสั้นๆกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกน่ารักมากเลย เห็นไหมครับแก้มแน่นแก้มตุ๋ยคนนี้หล่อมาก เป็นสีส้มสีส้มแบบปลาดาวนะครับสีส้มแบบโทนปลาดาวนี่โทนแบบนี้สีส้มโทนนี้ครับอย่าไปแกล้งเพื่อนนะคะใจเย็นๆนะคะไม่เอาค่ะ <laughs> ไอ้เจ้าติ๋วเจ้าติ๋วน่ารักมากเลยติ๋วเนี่ย ติ๋วอ้วนวงปากขาวๆนะครับน้องปอมที่มีวงปากขาวๆเนี่ยบอกเลยว่าพอโตขึ้นเขาจะมีความน่ารักมากนะทุกคน ที่มีวงปากขาวๆเนี่ยโตขึ้นก็จะมีความน่ารักมากนี่คือเด็กๆนะครับแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นให้ให้เด็กอยู่ในนี้ให้เด็กอยู่ในนี้แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นยังมีน้องๆอีกเยอะมากถ้ามาที่ฟาร์มนะครับลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่งซอยสี่สิบหกก็จะได้เห็นน้องๆหลากหลายมีสีอื่นด้วยสีขาวสีครีมสี black tan อย่างนี้ก็มีนะครับตอนนี้สี choc tan ก็มีนะครับ ซึ่งดูนะคะว่า น้องๆเนี่ยพอโตขึ้นนะขนเขาจะมีความแน่นฟูแบบนี้นะครับนอกจากการดูแลที่ดีแล้วสายเลือดก็ต้องดีด้วยแล้วก็เทคนิคต่างๆไม่ว่าจะเป็นการบำรุงพวกวิตามินต่างๆนะครับสเปรย์การหวีขนแชมพูที่เราเลือกใช้นะครับก็จะเป็นสิ่งที่เราแนะนำทุกๆคนด้วยนะครับน่ารักมากเห็นฟูๆแบบนี้หนักประมาณสองโลกว่ากันเองนะตัวไม่ได้ตัวไม่ได้หนักนะครับผมสามารถอุ้มน้องสามคนได้เลี้ยงน้องปอมไม่ได้ใช้พื้นที่เยอะนะครับก็พื้นที่เหมือนเราอยู่ในบ้านกันปกติเลยนะครับอ่ะไปวิ่งเล่นหน่อยโอ้ย เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ก็เป็นการอัปเดตน้องๆปอมที่ฟาร์ม heropom ของเรานะครับธีมช่วงนี้ก็จะเข้าสู่คริสต์มาสแล้วก็เข้ามาในบ้านนี้ รับรองได้ว่าได้เจอความสดชื่นของความสวยงามในฟาร์มของเราแน่นอน ลาดพร้าว หนึ่งร้อยหนึ่ง ซอย สี่สิบหก นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผมแล้วมาเจอกันนะครับ ที่นี่เราอัปเดตน้องๆผ่านกลุ่ม Open Chat เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับ Open Chat เนี่ยอัปเดตน้องๆทั้งวันเลย หลายสายพันธุ์ด้วย เดี๋ยวช่วงไหนไปเกาหลีนะครับผมมีน้องๆนำเข้ามาก็จะได้ติดตามกันด้วยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วย Open Chat เป็นฐานบัญชาการหลักของเรานะครับผม เข้ามาอยู่ในกลุ่ม Open Chat ไว้นะครับผมติดตามความน่ารักของเด็กๆได้ ลากันไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย ฝั่งนี้ ฝั่งนี้อยากดู ดูเฟฟแอบส่องแอบส่องแน่นอนหนึ่ง